อ่าสวัสดีครับพบกับ Let's go Fishing Thailand กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะก็ นะฮะ วังเพื่อนกันเนี่ยฮะเขาวิทน้ำนะครับ เพราะว่านะครับได้เวลาเขาจะวิทน้ำจับปลาจับอะไรเคลียร์บ่อด้วยนะครับ ก็เลย เอ่อมา ช่วยกันนะครับ ช่วยจับปลาแล้วก็เอาปลาไปกินด้วยนะครับพอโทรไปตามบอกให้เอาปลาไปกิน นะครับ ก็ นะเรื่องของเรื่องก็หมั่นไส้ด้วยนะตกเท่าไหร่ก็ไม่กินนาทีนะนะวิทแม่งเลยนะ <laughs> วิทแม่งเลยหมั่นไส้นะครับ ดูที่วันนี้จะได้ปลาอะไรมั่งนะครับ ใครที่ไม่เคยเห็นนะครับ ว่าวังกุ้งในบ่อพื้น พื้นบ่อเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับ จะสังเกตดูพื้นก็ จะเป็นหลุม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 ปลามันตีเอาไว้นะครับ ก็จะเป็นอย่างโลกพระจันทร์เลยนะครับ แล้วก็ข้างๆจะเป็นรางนะครับ เห็นอย่างนี้เราจะได้เวลามาตกปลาช่อนจะได้รู้แนวทางนะครับ ว่า พื้นข้างล่างเป็นยังไงนะครับปลาชอบหลบตรงไหนนะครับเดี๋ยวตามชมกันครับว่าวันนี้จะได้ปลาอะไรไปบ้างนะครับผม
โอ้ ใหญ่มา
ดูตัวดิเนี่ยดูดิโห
สวัสดีครับ
ค่ะ
ไม่ดักไม่ติดอ่ะ
อืมดัก
สวัสดีครับ
เมื่อคืนคืนนั้นได้พัน
เป็นๆเลยเนี่ยโห
ก่อนจะวิทย์เนี่ยได้พันมั้ง
ลากที่ลาก
โอ้โห โอ้โหแต่ละตัว
โดน
โอ
ลากอัน้นี้เทใส่นี้เลย
เนี่ยนะฮะกุ้งกุลาครับตัวใหญ่มากโอ้ ตัวนี้โลนึงเกือบพันแล้วเนี่ย ได้ไหมเนาะ
ไม่ไม่ถึง
ไม่ถึงเนาะเจ็ดแปดร้อย
จ้ะ ถ้าตัวเป็นขีด สองตัวขีดอะไรเงี้ยน่าได้พัน
โอ้โอ้
นี่ก็ห้าห้าหกร้อย
นี่ห้าหกร้อยอ๋อ ใหญ่ใหญ่ อันนี้ก็เป็นปลาหมอเทศนะฮะส่วนหนึ่ง
ลายตรงนู้นลายตรงนู้น
อ่าตัวสวยๆอยู่ไม่ใหญ่มากแต่ก็โอเคอยู่
ตัวสวยนะ
ตัวกตัวกำลังทอดเนี่ยกำลังทอดเนี่ยอ่ะ
เมื่อกี้ใหญ่เรื่องนู่นให้ให้มอนนะให้วางก็
อืม อืม
นี่ หืม
อืม
โอ้ย ไม่ได้เหมือไม่เคยยังไม่ตั้งปล่อยไม้ไม่ได้แบบ
นะครับเปลี่ยนชุดพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเตรียมลุย เดี๋ยวเตรียมลงได้ เกงขาสั้นเสื้อติดกล้องไปด้วยนะครับกล้องตัวนี้บันทึกไม่มีเสียงนะใส่เคสมันบันทึกเสียงไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับก็เดี๋ยว ดูภาพไปแล้วกันเนาะนะครับไปเดี๋ยวลุยกัน
แกอยู่แค่นั้น
ไหวเปล่า ฮึบโลกี้
ว้าว อ่านี่นะฮะหมอเทศล้วนๆเลยโอ้ ไม่มีหมอสีเลยมีแต่หมอเทศ
โอ้โหนี่
โว้
นี่
หืม
ติดไอ้นะ
แกดูถูกต้องแข็งแรงเลย
ฮะ เอ็งแข็งแรงนี่หว่ามีเมียได้ไหน
มัดเลยใช้ตะไคร่อ่ะ
โอ้
ที่น้ำมันยุบไงมันก็เลยคลายนั่นมันก็เลยดูผอม
กุ้งกุ้ง
นี่ใส่เกลือต้องแบบนี้เนี่ยนานๆเนี่ย
อืมแล้วอูจะเรียกไปให้
คุณ แต่ไปอ่ะเอากระทิงแดงทิ้งนะ เอากระทิงแดงเอาเอ็มมาเดี๋ยวมา
ลุงวันนี้เอาถุงมือมาแจกเปล่า
อ้าวไม่บอกเนี่ย
ฮะ เดินมาจากฝั่งซอย อะไรลุงวัง
มันมามีอะไรบ้าง
ตีไม่เอาถุงมือมาแจกเหรอ
เอามาเฮ้ยถุงมือกูอะ เมื่อกี้ไม่เอามาสักมัน
อุดเสาใส่เรือไปเลย
เอาเอานี่ไปนี่เอากระหลวงด้วย เทปลาในนี้ออก
เฮ้ยเอาเอากระพงขึ้นมาด้วยนะกระพงอ่ะ
กระหลวงด้วย กระหลัวกระหลัว เดี๋ยวกูอ้วนไหนดีเนี่ย
ลุงอวดเออลุงอวดเอากระพงขึ้นมาด้วย
นี่พลิกเลยนะปลาในนี้ออกก่อน สองโล ได้ไหม สองโลได้
ว่า
โลกว่า
โอ้
ตกก็ไม่กิน
ตอนตกไม่กิน
แก ทำไมทำปลาข้าตายอ่ะ
ตอนตกไม่แดก
งานก่อน
วิทแม่งนะ
แกทำปลาข้าตายได้ไงเนี่ย
อืม
อันนี้น้ำ
เขย่าเขย่าเสาใส่เรือเลยเดี๋ยวไปช่วยห้างเลย
ไหนนี่ครับอ่าหมอสีครับ
ไอ้
ที่นี่เขาเรียกหมอสี จริงๆมันชื่อหมอหมอมายันนะถ้าจำไม่ผิดนะครับตัวนี้
อ๋ออุดด้วยฮะ
ก็เข้ามาแพร่พันธุ์อยู่ที่นี่เยอะเยอะมากๆนะครับ บางวังนี่เต็มไปหมดเลย นะครับ อันนี้เป็นปลา alien species
อืมแพร่พันธุ์เร็วมาก
อ่าโตเร็วมากเข้ามากินกุ้งเขานะครับตัวนี้ นะครับ ก็กินได้นะกินได้เอาไปเคยเอาไปกินหลายทีแล้วอร่อยด้วย อ่ามันแข็งหน่อยไม่เป็นไรฮะ เรา ยัง
ต้องต้องต้มเขียวหวาน
อ่า
เลยใช่ไหมใส่เข้าไปเลย
อ่ามีปนๆอยู่นะฮะ อ่าที่เหลือก็จะเป็นหมอเทศกับปลานิล
กูเล่นแรงเลยอ่ะ
หมอเทศกับปลานิลนี่แยกกันแทบไม่ออก
เนี่ย
นะ
เนี่ยที่มันจะลายไหมตัวนี่เนี่ย
อันนี้ อย่างขี้เนี่ยเหรออ๋อนี่นี่นี่อย่างนี้ปลานิลใช่ไหม
เออเนี่ย ปลานิล เอออย่างนี้หมอเทศเนี่ยมันน่ะตัวมันไม่เหมือนกัน
ไหน
เนี่ยเหรออ๋อ
เออ อันนี้หมอเทศเนี่ย
ไหนหมอเทศไหนปะนิน นี่ปะนินทั้งคู่แหละ
เนี่ยเนี่ยนี่ ความรู้ใหม่เอ้า
เนี่ย
นี่ไอ้ดำนี่ ไอ้นู่นไอ้ดำนู่นหมอเทศ
ดำๆเนี่ย
นี่
นู่น
อ่า
ตัวเมีย นี่ตัวเมียนี่มันตัวผู้เนี่ย
เมียที่ไหน โอ้โห
อ๋อ
มาโทเถียงเรา
ถ้าตัวผู้นี่จะดำปีเลยใช่ไหมเนี่ยหมอเทศนะ
ใช่นะตัวผู้นะนะตัวผู้
เนี่ยหมอเทศ
เออถ้าตัวเมียมันนี่อย่างงี้เนี่ยเนี่ยตัวเมียถ้าตัวเมียมันจะออกขาวๆเออ
แต่ตัวเมียจะออกอย่างนี้อ่าแต่ถ้าเป็นปลานิลจะลายๆอย่างนี้ นี่ปลานิล
เนี่ยปลานิลเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยปลานิลเนี่ยในลายเนี่ย
อ่านะครับ
มันจะลาย
นะให้นะอูด
เนี่ย ต้องถามคนพื้นที่นะฮะ
เออนี่หมอเทศเนี่ยตัวมันจะเนี่ยมันจะ
ให้นะอูด
มาตกปลาหลายปีไม่เคยแยกมันออกเลย
ตัวเมีย ไอ้อย่างเงี้ยหมอเทศมันเป็นตัวมันเป็นตัวผู้ตัวดำอ่ะ
แข่งไงเหรอ
เฮ้ยก็หลัว
แขกตัวใหญ่นะครับ
น่ะปลานิลนะ
เอาเทศ
เอาเหรอ
แขกตัวใหญ่
ใช่มีใบหนึ่งใครจะเอา
ตัวแดงๆเขา
ว้าว อันนี้ปลามันค้างค้างประตูอยู่นะ
เข้ามาเล่นน้ำ
เข้ามาเล่นน้ำหรอ โอ้โห
รถเข้าได้สบายเลยนะ
เออ
รถเข้าไม่ได้
ใช่อื้อหือโตตัวใหญ่แล้วน่ะ
ใหญ่ปลานิลเยอะโอ้โหแม่งโคตรใหญ่เลย เนี่ยในเนี่ยเป็นคันรถแล้วดูดิ
โห เยอะจริง เนี่ยดูสภาพบ่อนะครับพื้นบ่อนะครับจะเป็นอย่างนี้เกือบทั้งหมดนะครับก็จะเป็นหลุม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 เหมือนโลกพระจันทร์ นะทั้งสองฝั่ง ทุกที่ทุกพื้นที่ฮะปลามันตีแปลง ตีหลุมกันนะฮะตีหลุมทำรังกัน เยอะมากนะครับนี่แค่ส่วนหนึ่งต้องไปดูทางนู้นเยอะเลย นะครับไป
ตัวร่อนเลย
อ่ะนะครับก็ระหว่างที่รอน้ำแห้งอีกรอบครับเขาดันน้ำอยู่นะครับก็ มานั่งคุยนั่งเล่นกันก่อนนะครับนั่งรอนะครับเดี๋ยว ให้น้ำมันแห้งงวดๆลงมาอีกหน่อยเดี๋ยวเราจะลงลุยจับกันนะครับก็น่าจะมีมีกุ้งมีปลานะครับมีแต่ว่าจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราตามดูกันครับผมรอสักครู่ครับผมเดี๋ยวตามดูกันครับ อ่านะครับก็นะฮะพี่จะส่งสัญญาณไปแล้วครับว่าลงก่อนได้เลยนะครับไม่ต้องรอน้ำแห้งนะครับก็ นะครับเดี๋ยวลองไล่ๆจับดูถุงมือพร้อมนะครับชุดพร้อม นะฮะอ่านะครับเดี๋ยวตอนลงไปจะใช้กล้องตัวนี้นะครับกล้องตัวนี้มันจะไม่ค่อยมีเสียงเก็บเสียงไม่ค่อยดีนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวอาจจะมีแต่ภาพมาให้ดูนะครับก็เดี๋ยวรอติดตามชมแล้วกันครับผม ลุย
แกะมานี่ดิไม้อวนเนี่ย
มาอ่ะ
ปล่อยมันมานี่
อ้าวมันโอ้
เคยทำวังเหรอ
ตรงนี้
เคยทำวังไหม
เราก็ผูกเลย
เอาเอาเอาผมไปไปปล่อยกันเอาเฮ็ด
อ่านะฮะตอนปลาเสร็จแล้วก็ทีนี้ก็ไล่ตักอีกงกันนะ นะฮะ อุ้ยอะไรนะกระพงเหรอครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวกุ้งแม่น้ำนะครับที่มันมีอยู่ที่นี่นะฮะตัวก็ เดี๋ยวนะเดี๋ยวแป๊บนึง ดูกุ้งแม่น้ำนี่โอ้ ว้าว ใหญ่มาก หลงอยู่ได้ไง
สวิงปลาอยู่หน้าท่อไม่หลุด
นี่ นี่ โอ้ โอ้โห กุ้งแม่น้ำ
ไม่ไม่ไปพี่ลิน ฉันขัดไว้แล้ว ถ้าไปก็ลอยหลุดไปเลยเดี๋ยวก็ไปเคลียร์เอา
ดูปลาอีกง โอ้เยอะเนี่ยสองโลได้มั้งนะบุญนะ
ว่า
กว่าด้วยโอ้โหไม่ใช่ของถูกนะเนี่ยแพงนะเนี่ยโลสองร้อยนะ
สองร้อยกว่า
เอาเอาไปเล่นไปนะโห ดูนั่น นะครับก็ขึ้นมาพักเที่ยงก่อนนะเดี๋ยวพักเที่ยงก่อนยังไม่เสร็จงาน
พี่ลินกินข้าวก่อนเดี๋ยวดึงหาพี่ลิน
ครับก็ไล่ช่วยไล่จับอยู่ นะครับ อ่านะครับ ดูดูสภาพตอนนี้ <laughs> สภาพตอนนี้ ดูไม่เจอกิโลล้วนๆนะครับกล้องเล็กก็ มองเห็นเปล่าไม่รู้เดี๋ยวดูดิทางไหนแดด เออนี่ ดูกล้องเล็ก <laughs> เอาไปลุยโคลน เละนะครับแต่สนุกนะสนุกนะครับปลาเยอะมากนะครับปลาปลานิลใหญ่ๆก็มี นะปลานิลตัวใหญ่นะครับตัวเล็กนี่เยอะมากปลาหมอเทศยังจับไม่หมดลอยหัวเต็มเลยนะครับแล้วก็มีกุ้งด้วยดูกุ้ง ดูกุ้งยังไง โอ้กุ้ง สุดยอดกุ้ง
แกแล้วบอก
เยอะมากนะครับ อ่านะฮะก็มีทั้งกุ้งกุลาและกุ้งแม่น้ำแล้วก็กุ้งขาวกุ้งขาวไม่เจอนะวันนี้ไม่เจอ นะครับอ่าโอเคครับเดี๋ยวพักทานข้าวก่อนเดี๋ยวดูรอบบ่ายว่าจะยังไงกันอีกนะครับ ตรงนี้นะครับโอเคครับผม
ผมเปิดไป
อ่านะครับก็ จบภารกิจจับปลานะครับ ขึ้นกันมาแล้วนะครับช่วยกันจับปลาจับกุ้งนะครับ กุ้งเมื่อกี้ก็ใส่ ถังเนี้ยเต็มๆเลยนะครับ กุ้งทั้งสองสามชนิดนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ยังเหลือนิดหน่อยนะครับอ่า สัตว์น้ำที่จับได้วันนี้นะครับ ก็จะมีทั้งกุ้งแม่น้ำนะครับ กุ้งแม่น้ำ
อ่า โอ้แกไปเมื่อเช้าแกยาวอะไรอีกอะ
กุ้งแม่น้ำตัวใหญ่เนาะใหญ่ๆหน่อยอ่ากุ้งแม่น้ำเนาะอ่านะครับ
ไอ้ยังไม่ได้ทั้งตัว
ไม่ตายเดี๋ยวแม่ง
มี
แกไว้ก็
ออกสี
ปลากระพงด้วยนี่ปลากระพง
เลย
แต่ถ้าตาย
มิว
ซีดเลย
ตัวเริ่มเลย นะ
ตัวนี้ซีดเลย
นะครับ แล้วก็จะมีปลา ปลาอีกงนะครับปลาอีกงเดี๋ยวลงรูปให้ดูนะครับ ใครไม่เคยเห็นนะครับของของดีราคาแพงนะปลาอีกงเนี่ย
ปิงทะเลด้วยดูปิงทะเลป่ะ
นะครับ อันนั้นมันช่อนป๊อกหรือเปล่าไอช่อนป๊อกไว้
เราจับแต่กุ้ง
ตัวกระจึงหนึ่ง
พี่ชายบอกพี่ต้นมีปิงทะเลด้วย
แล้วมีปลาหมอเทศนะครับหมอสีหรือว่าหมอมายันนะครับ แล้วก็
ทำไมไม่จับอ่ะอะไรวะเฮ้ย
มีอะไรอีก ปลานิลปลานิล
ยังงงเลยเฮ้ย
นะครับ ก็ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับอ่าโอเค อ่าจบภารกิจในวันนี้เรียบร้อยนะครับช่วยกันจับกุ้งจับปลานะครับก็ได้ปลาแบ่งมากินประมาณสักหนึ่งร้อยกิโลได้นะครับปลาหมอเทศนะครับอ่าถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ด้วยนะครับจะได้นำคลิปดีๆมานำเสนอกันอีกต่อไปนะครับไปก่อนแล้วครับวันนี้ครับผม